วันที่ สิบห้า มกราคมสำคัญนะฮะ เป็นวัน deadline ที่ทางแพทยสภา ส่งหนังสือถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ส่งถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้ทำเรื่องรายละเอียดทั้งหมด ส่งกลับมาที่แพทยสภาขณะนี้แพทยสภาตั้งคณะอนุกรรมการสอบสวน เฉพาะกิจขึ้นมาในการสอบสวน ก่อนหน้านั้นแพทยสภาก็มีอนุขึ้นมาชุดหนึ่งคืออนุเรื่องจริยธรรมของแพทย์ ซึ่งอนุชุดนั้นน่ะทำงานเชิงลึกไปหมดเรียบร้อยแล้วในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีมติว่าเรื่องที่ร้องมาทั้งหมดมันมีมูล และวันนี้อนุสอบสวนมาลงรายละเอียด ก่อนที่จะถึงวันที่ สิบห้า ผมเชื่อว่าเอกสารเหล่านี้เมื่อถึงวันที่ สิบห้า มันคงจะเป็นประเด็น และเพื่อให้พี่น้องได้ติดตามข้อมูลข่าวสารแบบรู้ทันแพทย์ อย่างที่ผมบอกว่าการจับแพทย์ต้องให้แพทย์จับ แต่ถ้าแพทย์เอาข้อเท็จจริงมาบอกประชาชน ประชาชนก็มีส่วนร่วมในการจับแพทย์ชัวร์ๆได้ครับ เรื่องแรกที่แพทยสภาขอให้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ชี้แจงคือหนึ่ง คำชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดเข้ารับการรักษาพยาบาลโดยละเอียดเรื่องนี้ใหญ่มากนะฮะคนไข้คนหนึ่งเมื่อเข้าสู่โรงพยาบาลเนี่ย เขามาด้วยอาการอะไรคุณต้องชี้แจงนะเพราะอาการหรือ chief complaint ที่ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะถูกระบุไว้เลยด้วยหลักทางการแพทย์ว่าเขามาด้วยอาการอะไรหนักปางตายแบบไหนถึงเรียกว่าวิกฤตเมื่อเข้ารับการรักษาแล้วประกอบด้วยแพทย์อะไรบ้างที่เป็นเจ้าของไข้และเขาปรึกษาแพทย์อะไรบ้างซึ่งผมจำได้ว่าแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่าใช้แพทย์ถึงห้าคนมีโรคสี่โรครายละเอียดเหล่านี้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจต้องแจ้งผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ต้องแจ้งรวมทั้งการ work up หรือการ investigate หรือการเจาะแลบต่างๆ เอ็กซเรย์หรือแม้ถ้าคุณทำ ซี ที สแกน คุณทำ เอ็ม อาร์ ไอ แม้แต่การผ่าตัดคุณต้องแจ้งรายงานละเอียดทั้งหมดเหล่านี้ให้กับแพทยสภา เพราะว่าพวกเรานะฮะ แพทย์มันถูกสอนมาแบบหนึ่งไม่เหมือนพวกเราทั่วไป แค่อ่านรายงานเนี่ยด้วยเซนส์ของแพทย์ทุกคนจะรู้เลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่ เพราะอาการต่างๆจะถูก recheck ในระบบด้วยตัวมันเองเฉพาะข้อหนึ่งข้อเดียวแทบจะบอกใกล้คุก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 แล้วครับ แล้วเราฟังข้อสองต่อ แพทยสภาบอกว่า ขอทราบชื่อและนามสกุลของแพทย์ทั้งหมดที่ให้การรักษารวมทั้งเลขใบประกอบวิชาชีพเนื่องจากว่า แพทยสภาใช้ข้อบังคับ ของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมในการตรวจสอบแพทย์ แพทยสภาไม่มีอำนาจในการตรวจสอบคนอื่น และแพทย์ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยที่มีสิทธิในการรักษาจะต้องเป็นสมาชิกแพทยสภาและมีเลขที่ใบประกอบวิชาชีพเพื่อไม่ให้เป็นการผิดตัวว่าคนนี้เป็นแพทย์จริงๆเพราะตรวจสอบไปตรวจสอบมาคนนี้ไม่มีเลขใบประกอบวิชาชีพ แพทยสภาอาจมีความผิดได้นะ อันนี้ผมถือว่ามันเป็นเครดิตของแพทยสภาในการตรวจสอบความแม่นยำว่าคนนี้คือแพทย์และเป็นผู้ประกอบวิชาชีพจริงๆนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามที่เกี่ยวกับกระบวนการตรวจวินิจฉัยที่ดูแลนายทักษิณขอโดยละเอียดของแต่ละคนเบื้องต้นเราทราบว่ามีแพทย์ห้าคน ผมทราบว่ามันมีการเจาะไหล่ด้วยตอนนั้นไม่มีใครพูดถึงเรื่องไหล่เลยนะ มันอาจจะมากกว่าห้าคนและคุณจะต้องแจ้งว่าแพทย์แต่ละคนเข้าตรวจรักษาอะไรบ้าง เชื่อไหม ลำพังที่แพทย์แต่ละคนแจ้งรายละเอียดว่าตัวเองได้ตรวจรักษาอะไรบ้างและที่สำคัญที่สุดมันต้องโยงว่าเขาวิกฤตด้วยที่ไม่สามารถรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกนี่คือหัวใจที่มีการอ้างอิงข้อที่เจ็ดระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ในการส่งนักโทษออกไปรักษาภายนอก ที่บ่งบอกว่าสามสิบวันจะต้องมีใบรับรองแพทย์ที่ทำการรักษา และขอความเห็นชอบจากอธิบดีหกสิบวัน นอกจากใบรับรองแพทย์แพทย์ผู้ทำการรักษาอธิบดีเห็นชอบและรายงานปลัดกระทรวง หนึ่งร้อยยี่สิบวัน แพทย์ที่ทำการรักษาและใบรับรองแพทย์ และรายงานไปที่รัฐมนตรี ใบรับรองแพทย์ใบนี้จะสำคัญมากมันจะเป็นตัวชี้แล้วว่าใครจะติดคุก ถ้านักโทษรายนี้ไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตจริงๆสมมติว่าแพทย์กที่เป็นแพทย์ผู้ทำการรักษาเป็นคนออกความเห็นว่าขณะนี้เจ็บป่วยหนักหายใจลำบากออกซิเจนต่ำลุกไม่ได้กินข้าวไม่ได้เห็นสมควรต้องอยู่โรงพยาบาลต่อเนื่องผู้บริหารโยนความผิดให้แพทย์ได้ เพราะเขาบอกผมผมไม่ใช่แพทย์แพทย์เป็นคนเรียกร้องสั่งการให้อยู่โรงพยาบาลต่อแต่ถ้าแพทย์ฉลาดลงความเห็นว่าอ่อนเพลียกินข้าวไม่ได้อาจจะปวดหัวจบไม่ลงความเห็น แต่คนที่ให้อยู่โรงพยาบาลต่อกลายเป็นผู้บริหารอธิบดีดีไม่ดีถึงรัฐมนตรีคุณต้องรับผิดชอบแทนแพทย์ใบรับรองแพทย์ชุดนี้ชุดสามสิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันจะเป็นตัวชี้ขาดว่าใครจะติดคุกแพทย์ติดคุก หรือผู้บริหารติดคุกหรือทั้งสองฝ่ายสนับสนุนซึ่งกันและกันติดคุกอันนี้คือสิ่งที่แพทยสภาขอและประเด็นสุดท้ายอันนี้คือหมัดน็อกสิ่งที่แพทยสภาขอคือขอสำเนาส่งตัวแพทย์ที่เพื่อเข้ารับการรักษาต่อของนายทักษิณจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาที่โรงพยาบาลตำรวจ ในวงการแพทย์มันจะมีใบอยู่ใบหนึ่งใช้คำว่าใบ refer referral system ก็คือการส่งต่อผู้ป่วยการส่งต่อผู้ป่วยทุกครั้งจะต้องมีหนังสือส่งตัวอยู่ที่ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์คุณจะเขียนเอกสารหรือหนังสือส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจแบบไหนที่ให้รู้สึกว่าวิกฤตมากๆถ้าไม่มาโรงพยาบาลตำรวจตายแน่แล้วจุดที่ยากขึ้นอีกคือต้องวิกฤตและตายแน่แล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ด้วยถ้าอาการวิกฤตที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาได้แล้วคุณส่งมาทำไมแต่ถ้าต้องรักษาไม่ได้ด้วยใบนี้สำคัญครับ เราอาจจะเห็นแพทย์และทีมของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ติดคุกก็ได้ครับเมื่อส่งมาแล้ว แพทยสภายังขอต่ออีกว่าสำเนาเวชระเบียนซึ่งอันนี้เป็นแบบฟอร์มชุดใหญ่ที่เวลาผมเป็นหมอนะไปลาวทีจะมีพยาบาลถือแฟ้มยาวเป็นชุดอันนั้นคือชุดเวชระเบียน ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยหนึ่งคนจะอยู่ในเอกสารนี้ทั้งหมด ในเอกสารชุดนี้เวลาผมไปออเดอร์สั่งว่าวัดชีพจรวัดความดัน ตรวจนู่นตรวจนี่ทุกหกชั่วโมงนั้นทุกหกชั่วโมงพยาบาลจะต้องไปบันทึกผมให้กินยากอวันละสามเวลา ที ไอ ดี พี ซี หมายความว่าเช้ากับเย็นหลังอาหารพยาบาลจะต้องจดชื่อยานี้ในโน้ตของพยาบาลจะต้องบันทึกยาตัวนี้ ดังนั้นเวชระเบียนมันจะมีรายละเอียดทุกอย่างรวมทั้งผลแลบต่างๆเวชระเบียนตัวนี้มันจะเป็นสิ่งที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ค่อยอยากให้ปปชเพราะทุกอย่างมันจะฟ้องอยู่ในนั้นหมด และผมเชื่อว่าถ้าไม่จริง คือไม่ใช่วิกฤตทุกอย่างจะฟ้องในนั้นสุดท้ายคุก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 แน่นอนครับและยังมีต่ออีกฮะผมให้เครดิตถือว่ากรรมการแพทยสภาชุดนี้ท่านคงจะมีการปรึกษากันเยอะว่าจะขออะไรบ้าง มีการขอสำเนาบันทึกการผ่าตัดสุดยอดเลยฮะผมนี่คิดไม่ถึงเลยนะเพราะผู้ป่วยรายนี้บ่งบอกว่ามีการผ่าตัดหัวไหล่โรคเอ็นเปื่อยจำได้ไหมเครดิตนี้ต้องให้เครดิตแพทยสภาที่สุดยอดตรงที่ว่าปกติแล้วไอ้โรคเอ็นเปื่อยไม่มีในโลกนี้ ทางการแพทย์จะมีแต่โรคเอ็นฉีกหรืออาจจะเป็นพังผืดที่เอ็นก็แล้วแต่ แต่แพทยสภาสุดยอดตรงที่ว่าขอสำเนาบันทึกการผ่าตัด เพราะในรายงานการผ่าตัดมันจะรายงานทั้งหมดเลยว่าผ่าเข้าไปแล้วหรือส่องกล้องเขาจะเห็นอะไรบ้างและมันจะ refer ไปเลยว่าคนไข้คนนี้มีอาการเป็นแบบไหนบ้าง คือระบบของแพทย์นะมันเป็นระบบ recheck เนื่องจากคนไข้หนึ่งคนในกรเนี่ยเป็นนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก แพทย์กจะบันทึกของก แพทย์ขอบันทึกของขอแพทย์คอของคอ แลบบันทึกของตัวเองพยาบาลบันทึกของตัวเองมันจะตรวจสอบ recheck ซึ่งกันและกันที่เด็ดขาดยิ่งกว่านั้นอีกแพทยสภาสุดยอดตรงที่ว่าขอสำเนาบันทึกการให้ยาระงับความรู้สึกโอ้โหสุดยอดผมคิดไม่ถึงนะจะเรียกว่าดมยาสลบหรือบล็อกอันนี้ผมไม่รู้แต่บันทึกการระงับความรู้สึกเนี่ยเท่ากับว่าจะมีแพทย์ดมยาสลบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาจะบันทึกรายละเอียดของผู้ป่วยรายนี้แค่สัญญาณชีพก็จบละ ภาษาแพทย์ใช้คำว่า vital sign สัญญาณชีพประกอบด้วยสี่อย่างคืออัตราการหายใจการเต้นของหัวใจหรือชีพจรความดันโลหิตแล้วก็อุณหภูมิ สี่ตัวนี้จะบ่งบอกได้เลยว่าคุณวิกฤตหรือไม่ แล้วแพทย์ดมยาสลบด้วยธรรมชาติแล้วถ้า บี พี drop หรือความดันต่ำเขาไม่ดมยาสลบถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาความดันมีปัญหาอัตราการเต้นหัวใจมีปัญหาเขาไม่ทำผมยืนยันว่าสนุกแน่ๆการที่แพทยสภาขอบันทึกยาระงับความรู้สึกอันนี้ให้เครดิตนะปรบมือให้กำลังใจทีมงานแพทยสภานะครับ แล้วที่จุดเด็ดขาดของแพทยสภาคือขอสำเนาบันทึกของฝ่ายการพยาบาลโอ้โหสุดยอดจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมที่ผมบอกอะ เวลาหมอคนหนึ่งไปดูคนไข้หนึ่งคนทุกออเดอร์ใบอะไรของแพทย์พยาบาลจะต้องดึงพวกนี้ออกมา หมอกอสั่งรักษาพยาบาลต้องดึงนี้ออกมาแล้วพยาบาลจะโน้ตไว้ว่าได้ให้ยาตามที่หมอกอสั่งตอนเช้ากลางวันเย็น หมอขอไปบอกว่าให้กินยาก่อนนอนพยาบาลจะบันทึกว่าหมอขอมาแล้วสั่งออเดอร์ว่าคืนนี้ให้กินยาก่อนนอนเท่ากับว่าทุกอย่างอย่างที่ผมบอกระบบแพทย์มันสร้างเหมือนบล็อกเชนในการที่ recheck balance มันจะผิดที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ได้ และจุดที่สำคัญที่แพทยสภาขอคือสำเนารายงานทางการแพทย์ เอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่น ภาพเอ็กซเรย์ผลเอ็กซเรย์ผลทางห้องปฏิบัติการก็คือผลแลบหรือเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เชื่อไหมวิชาชีพแพทย์มันเป็นวิทยาศาสตร์ เวลาคนอาการวิกฤตนะเจาะพวกนี้ออกมานะมันจะมีค่าที่ฟ้องว่าเป็นวิกฤตมันหลอกไม่ได้ ลำพังผมพูดแค่นี้ถ้าเป็นการตรวจสอบแบบตรงไปตรงมาเราได้เห็นคนเข้าคุกแน่นอนฮะแต่เพื่อเป็นการยืนยันนะฮะ เอกสารชิ้นนี้เป็นเอกสารที่ผมได้รับพร้อมสื่อหลายสำนักเอกสารลงท้ายเขาเขียนไว้ว่าเขาทำหนังสือฉบับนี้ถึงประธานอนุกรรมการสอบสวนของแพทยสภาในคดีนักโทษชั้นสิบสี่และผมประทับใจคำลงท้ายเขาเขียนไว้ว่า สำเนาหนังสือร้องเรียนฉบับนี้มีการแปลให้ปุถุชนเข้าใจศัพท์วิชาการทางการแพทย์ด้วย นอกจากได้ส่งถึงบรรดาเพื่อนแพทย์ทั้งหลายแล้วยังได้ส่งให้สื่อมวลชนและประชาชนจำนวนมาก เพื่อให้ช่วยกันเปิดเผยข้อสงสัย และหลักฐานความจริงเพื่อสนับสนุนประธานสอบสวนของแพทยสภา และอนุกรรมการสอบสวนให้ผดุงความยุติธรรมในเมื่อเขาไว้ใจผมด้วยเขาส่งเอกสารชุดนี้มาให้ผมด้วยผมขอเอาตรงเนี้ยมาช่วยขยายผล เพื่อเป็นการช่วยตรวจสอบ มีประเด็นที่น่าสนใจไม่กี่ประเด็นฮะประเด็นแรก การทำ เอ็ม อาร์ ไอ ของนักโทษคนนี้ที่คุณทวีสอดส่องเอามาเปิดเผยดีใจว่าผมมีหลักฐาน เอ็ม อาร์ ไอ ที่จะรายงานปปช.คุณรู้ไหมว่า ทางการแพทย์จะไม่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ในผู้ป่วยวิกฤตถ้าคุณทำทำ เอ็ม อาร์ ไอ แสดงว่าคนไข้คนนี้ไม่วิกฤตคนไข้คนนี้ต้องเป็นคนไข้ที่อยู่ในสภาพที่ธรรมดาถ้าเป็นสภาพธรรมดาไม่วิกฤตต้องกลับอยู่ที่คุก เฉพาะ เอ็ม อาร์ ไอ ตัวเดียวเนี่ยมันแทบจะฟ้องหมดทุกอย่างแล้วถามว่าแล้วทำไมเขาไม่ทำเหตุผลเนื่องจากว่าการทำ เอ็ม อาร์ ไอ Magnetic Resonance Image การทำ เอ็ม อาร์ ไอ เป็นคลื่นแม่เหล็ก สำคัญคือคนไข้นะสภาพที่อย่างต้องต้องดีรับคำสั่งได้นอนนิ่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง คนไข้วิกฤตไม่สามารถนอนนิ่งได้โดยที่ไม่มีอะไรเป็นหนึ่งชั่วโมงเขาจึงไม่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ในคนไข้วิกฤตเฉพาะข้อนี้ก็ติดคุกแน่นอนครับการผ่าตัดทางกล้อง หรือ endoscopic surgery คือส่องกล้องผ่าตัดโรคเอ็นเปื่อย เขายืนยันว่าพวกนี้ภาษาแพทย์ใช้ว่า elective case เป็นเคสทางเลือกต้องรอให้คนไข้ปกติแล้ว ค่อยผ่าตัดดังนั้นถ้ามีการส่องกล้องผ่าตัดเอ็นเปื่อยเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนไข้วิกฤตชัดนะฮะต่อข้อที่สามที่เขาขยายผลต่อสุดยอดตรงที่ เขาบอกว่า คนไข้ ที่จะต้องผ่าตัดเกี่ยวกับอะไรเพราะเอ็นเปื่อยมันเกี่ยวกับอะไร คนไข้พวกนี้จะต้องเป็นคนไข้ injury หรืออุบัติเหตุแรงๆและที่สำคัญที่สุดคือ แม้คุณวิกฤตใกล้ตายมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดประมาณสามข้อ ถ้าคุณ หัวไหล่มีปัญหา injury แบบรุนแรงแล้วนะ คุณจะต้องมีการถูกกดทับหรือทำลาย เส้นประสาทใต้รักแร้อันนี้ต้องรีบผ่าตัดให้เขาแม้จะต้องตายหรือมีการทำลายเส้นเลือดใหญ่ใต้รักแร้ หรือแม้แต่มีการทำลายเส้นเลือด ใต้กระดูกไหปลาร้ามีข้อบ่งชี้สามข้อถึงจะผ่าตัดถ้าเขาเป็นคนไข้วิกฤต นั้นอันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ว่าคุณวิกฤตหรือไม่แล้วเขาบอกต่อด้วยว่า ถ้าไม่ใช่สามข้อนี้การรักษาคนไข้พวกนี้นะ ให้ยาแก้ปวดพอให้ยาแก้ปวดประคับประคองให้อาการดีขึ้นจากวิกฤตโรคที่คุณเป็นไม่ว่าจะหัวใจความดันโรคปอดโรคสันหลังอะไรที่คุณว่า ถ้าคุณอาการดีขึ้นเมื่อไหร่ค่อยผ่าตัดทีหลังถ้าเดินหน้าผ่าตัดท่ามกลางวิกฤตมันขัดข้อบังคับแพทยสภาอยู่แล้วว่าคุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนไข้เพราะไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆดังนั้นเฉพาะสองประเด็นนี้ เอ็ม อาร์ ไอ ถ้าคุณวิกฤตเขาไม่ทำการส่องกล้องถ้าคุณวิกฤตเขาไม่ทำและประเด็นสุดท้าย พวกเราเองเนี่ยผมท้าเลยคนอายุหกเจ็ดสิบขึ้นไปนอนเตียงสิบวัน เอาพวกเราเนี่ย นอนเตียงอยู่ที่บ้านสิบวันแล้วให้ภรรยาลูกเอาอาหารมาให้กิน ลงจากเตียงเมื่อไหร่นะคุณเดินไม่ได้เพราะอายุมันมากแล้วมวลกล้ามเนื้อมันจะสูญเสียไปแขนขาจะเริ่มลีบด้วยหลักของธรรมชาติ แต่ดูนักโทษคนนี้ออกมาตัวสมบูรณ์เลยนะออกไปตีกอล์ฟเลยนะ แล้วภาพที่เห็นออกจากโรงพยาบาลนั้นเห็นมันนั่งตัวตรงดิ้วเลย งั้นมันเกิดภาพที่ย้อนแย้งคณะแพทย์ชุดนี้ที่เขาวิเคราะห์เขาแทบจะไม่เชื่อเลยว่า หนึ่งนอนบนเตียงจริงหรืออยู่ชั้นสิบสี่จริง จากสภาพของแพทย์ที่วิเคราะห์พฤติกรรมที่เห็นอาการที่เห็นเขาไม่เชื่อถูกจำกัดพื้นที่นี่คือสิ่งที่คณะแพทย์ที่เขาเป็นห่วงเขาเลยเอาข้อสรุปนี้เสนอแพทยสภาเมื่อบวกลบข้อเท็จจริงทางการแพทย์แล้วผมย้ำอีกรอบหนึ่งเลยว่าข้อเท็จจริงทางการแพทย์มันบิดเบือนไม่ได้เพราะมันเป็นเหตุเป็นผลประกอบซึ่งกันและกันสรุปได้เห็นคนคุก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 แน่นอนครับมีคนถามผมนะ เฮ้ยถ้าเขาไม่ยอมส่งเอกสารวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้ล่ะ บังเอิญข้อบังคับแพทยสภาเขาเขียนไว้ดีนะถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือ ข้อมูลที่แพทยสภามีเขาตัดสินใจได้เลยฮะ และคนก็เป็นห่วงต่ออีกว่า เมื่อคณะกรรมการแพทยสภามีมติมาเรียบร้อยแล้วมันจะต้องรายงานนายกแพทยสภาตำแหน่งพิเศษคือรัฐมนตรีว่างานกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกมันเป็นคนของพรรคเพื่อไทยมันจะบล็อกได้ไหมถ้าเอาในข้อกฎหมาย ถ้ากรรมการแพทยสภามีมติเกินกึ่งหนึ่งว่าคนนี้มีความผิดทางจริยธรรม ส่งไปให้รัฐมนตรีถ้ารัฐมนตรีเห็นชอบก็จบ ถ้าไม่เห็นชอบ ไม่เซ็นคำสั่งอะไรออกมาสิบห้าวันก็ถือว่าเห็นชอบแต่ถ้าตีกลับมาก็ต้องมีมติสองในสาม แต่ผมย้ำพวกเราอย่างนี้แม้รัฐมนตรีบล็อกขึ้นมา แต่อย่าลืมว่าอันนี้คือข้อเท็จจริงที่ปปชต้องการมากแม้แพทยสภาไม่ลงโทษทางจริยธรรม ซึ่งโทษทางจริยธรรมมีแค่ห้าอย่างคือถ้าสมมติว่าดูแล้วไม่มีมูลก็ยกสองตักเตือน สามภาคทัณฑ์ สี่ยึดใบประกอบวิชาชีพชั่วคราวไม่เกินสองปีห้ายึดใบประกอบวิชาชีพหรือใบประกอบโรคศิลป์แบบถาวรงั้นความผิดทางจริยธรรมไม่มีการติดคุกแต่ความผิดในการให้ความร่วมมือกระทำผิดกฎหมายของพรบราชทัณฑ์อันนั้นติดคุกและผมก็เชื่อว่าประโยชน์ตรงนี้จะทำให้ปปช ทำหน้าที่ ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนี่คือภาพรวมสองห้าหกแปดความจริงต้องปรากฏครับขอบคุณครับ